นี่นะคะคือสิ่งที่น้องแกมได้มาทั้งหมด Night Reset Eye Serum ตัวนี้นะคะตาเป็นอย่างนี้ทุกคน นี่ มา
Layer the chorus. All right.
ลองไปดมได้ถ้าใครแบบผ่านไปเคาน์เตอร์ L'occitane นะ BeautyBoxy นะคะ ทั้งหมดนี้มาในราคา 299 บาท ค่ะสวัสดีแกมที่ช่อง GamiiZ1 แล้วนะคะ วันนี้จะมาเปิดกล่องจาก BeautyBoxy เดือนที่แล้ว BeautyBoxy ทำ collaboration ร่วมกับ Kiehl's น้องแกมก็ว่าน้องแกมหวีดร้องมากแล้วทุกคน เดือนนี้ตื่นเต้นยิ่งกว่านะคะ กล่องคราวที่แล้วเนี่ยจะเป็นงานอย่างนี้เนาะ BeautyBoxy กับ Kiehl's นะคะ เดือนนี้ทุกคน BeautyBoxy ทำ collaboration ร่วมกับ L'occitane เสียงแห้งเลย <coughs> แกมเห็นกล่องสีเหลืองแล้วแกมแบบ จงนำพามาให้ฉัน ทุกคนแกมไม่เคยลองผลิตภัณฑ์จาก L'occitane มาก่อน แต่ได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่ามีของดีๆเยอะ อย่างเช่นแบบว่า shower oil นะคะ ตัวแบบ body cream ครีมอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนแรกที่แกมได้กล่องเขามานะคะ สิ่งหนึ่งที่แกมรู้สึกเลยคือกลิ่น ไม่เชิงแต่เป็นกลิ่นที่แบบสดชื่นมากๆนะคะ โอ้ เป็นกลิ่นที่แบบสดชื่น หวานหวานจะมาเปิดกล่องคุณน้องคนนี้กันนะคะ ต้องบอกก่อนว่าได้ทำการเปิดกล่องตัวนี้ไปแล้วทำแบบ IG Reel สั้นๆไป เพราะว่าตื่นเต้นรอไม่ไหว มีของบางอย่างที่ยังแบบเอาออกมาใช้แล้วด้วยนะคะ แต่ว่าเราจะมาเปิดไปพร้อมๆกับเพื่อนๆอีกหนึ่งรอบนะคะ เปิดออกมานะคะ เราจะเจอกับของหน้าตาอย่างนี้เลยนะคะ กล่องนี้เหมือนเดิมนะ ราคา 299 บาทนะคะ แล้วก็นี่นะคะคือสิ่งที่น้องแกมได้มาทั้งหมด คือแบบอุ้ยใช้ได้เลยอะอย่างแรกนะคะ เขาให้การ์ดแกมมาทุกคน แล้วก็ข้างหลังการ์ดนะคะ แกมชอบมาก เขาบอกเรามาเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยอยู่ใน step ไหนนะคะ ของสกินแคร์ของเขานะคะ นี่ 199 บาทที่เราจ่ายไปเราได้อะไรมาบ้างนะคะค่ะมาดูงาน sample ก่อนจะเป็น L'occitane นะคะ Overnight Reset Eye Serum ตัวนี้นะคะ Cleansing Cream หน้าตาอย่างนี้ นี่ นี่มีคุณน้องคนนี้อดใจไม่ไหวแกะไปแล้วนี่ หน้าตาเป็นอย่างนี้เขาบอกมีการบอกว่าให้ shake well ด้วยนะคะเขานะคะ นี่ให้มา 2 อันนะ คือก่อนใช้นะคะ คือต้องเขย่าก่อนเนี่ย การเปิดใช้ไปแล้วเพราะว่าตื่นเต้นมากอยากลองตัวนี้มากนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีกลิ่นแบบดอกไม้หอมๆอ่อนๆนะคะ Night Reset Oil in Serum นะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ทุกคน นี่ เป็นแบบขนาดแบบนี่แกไม่แน่ใจว่าขนาดเท่าไหร่ 5 ml นะคะ 5 ml ตัวนี้เอาไว้ทำอะไรบำรุงครีมบำรุงบริเวณใบหน้าและลำคอสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่โด่งดังมากทุกคน Milk Concentrate นะคะไปนะคะจะเป็นBath and Shower Gel นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมาในขนาด 35 ml ทุกคน แล้วก็กลิ่นหอมมาก เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะล้างหน้าด้วยสิ่งนี้นะคะ แล้วก็อาบน้ำด้วย Bath and Shower Gel ของ L'occitane ตัวนี้นะคะ นะ เดี๋ยวเราไปห้องน้ำกันเลยค่ะ แรกนะคะ เดี๋ยวแกมจะใช้ cleansing balm นะคะ ล้างเครื่องสำอางก่อนเนอะแล้วเดี๋ยวเราใช้โฟมล้างหน้าล้างหน้าตามต่อนะคะ
You didn't care for me. You wasn't there for me. I hate to admit it, but I
ก็อาบน้ำกลับมาแล้วนะคะ มีความรู้สึกสดชื่นมากๆเลยตอนนี้นะคะ โฟมล้างหน้าของเขานะคะ ล้างหน้าเสร็จอะไม่มีความรู้สึกว่าใบหน้าแห้ง เป็นโฟมล้างหน้าที่เติมความชุ่มชื้นให้กับผิว ชอบกลิ่นมากเหมือนเขาแบบเป็นกลิ่นอโรมาเล็กน้อยนะคะ ซองหนึ่งอะน่าจะใช้ได้สักประมาณ 2 ครั้งนะคะ ส่วนตัวBath and Body Gel เนี่ยทุกคนชอบมากเลยอะคือเวลาใช้แล้วนะคะ มีความรู้สึกว่า ผิวอะหอมมากแล้วเป็นกลิ่นที่แกมแบบไม่เคยดมกลิ่นนี้มาก่อน มีความรู้สึกว่าสดชื่น แต่ก็ให้ความแบบเป็นผู้หญิงอะลองไปดมได้ถ้าใครแบบผ่านไปเคาน์เตอร์ L'occitane นะคะ แต่แบบ ชอบชอบชอบค่ะ เราจะเริ่มจากคุณน้องคนนี้ก่อนเลย เป็นสิ่งที่แกมได้ลองแล้ว แล้วแกมชอบกลิ่นเขามาก กลิ่นเขาจะเป็นงานแบบ คล้ายๆเกสรดอกไม้ คล้ายๆกลิ่นดอกไม้ที่แกมไม่เคยได้กลิ่นจากสกินแคร์แบรนด์ไหนเลยทุกคน เป็นตัวนี้นะคะ Essence นะคะ เขาบอกว่าให้เราเขย่าตัวนี้ก่อน ก็ต้องเขย่าเขานิดนึงนะคะมานี่ เนื้อเขาจะมีความแบบเป็นอย่างนี้เลยอะ เป็นน้ำๆนะคะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาจะซึมเข้าสู่ผิวนะคะ แกมจะทาให้ทุกคนดู ผิวดูมีความชุ่มชื้นขึ้นมาเลยนี่นะคะ ต่อไปนะคะจะลงตัวเซรั่มอันนี้ของเขานะคะ ไม่เคยลองเซรั่มอันนี้เลย แกมอะไม่เคยลองสกินแคร์จาก L'occitane มาก่อน กลิ่นคล้ายๆกันเป็นกลิ่นแบบ ดอกไม้ดอกไม้นะคะ เป็นเนื้อเซรั่มที่แบบมีความลื่นๆ คล้ายๆเนื้อเจล มีเนื้อบางสิ่งบางอย่างอยู่ในเซรั่มคล้ายๆแบบเป็นดอกไม้หรือเปล่าเป็นสี เหลืองๆนะคะ เวลาทาไปบนหน้าเราไม่ได้รู้สึกถึงกลิ่นมากเท่าไหร่นะคะ ไม่ได้ว่าเวลาทาเซรั่มตาเนี่ยต้องทาหลังจากลงเซรั่มแล้วหรือว่าหลังจากทาครีมแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวแกมจะลงเซรั่มตาใน step นี้เลยนะคะ เขาก็จะเป็นอย่างนี้ กลิ่นเขาน่าจะคล้ายๆกันหรือเปล่า เนื้อเขาแบบเป็นเนื้อเหลวๆอย่างนี้นะคะ แกมบีบออกมาเยอะไปทุกคน คุณน้องคนนี้นะคะ มาในกระปุกแบบน่ารักมากๆ อันนี้ปริมาณ 4 ml นะคะ 4 ml เนี่ยเขาจะไม่ได้แบบมาเต็มกระปุกนะคะ มีอยู่ประมาณนิดนึงนะคะ สีขาวๆอย่างนี้นะคะยังจะเขาบอกว่าทาหน้าได้แล้วก็ทาคอได้ และสุดท้ายของวันนี้นะคะ Milk Concentrate นะคะ เป็นงานแบบ เหมือนแกมเคยใช้ตัวนี้มาหรือว่ายังไม่เคย เหมือนเคยได้ sample มาครั้งหนึ่ง ครีมทาตัวบางตัวนะคะ หรือแบบสกินแคร์ที่เคลมมาว่าสามารถทาตัวได้อะบางอย่างเวลาทาตัวแล้วนะคะ เขาจะทิ้งความแบบ ไว้นิดนึง ทิ้งความแบบเหมือนไม่เชิงเหนียว ไม่เชิงหนืดแต่แบบจะมีความแบบ ตึ๊กเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ย เนื้อครีมเป็นสีขาวๆขุ่นๆ คิดว่าเนื้อเขาจะหนาแต่ว่าเนื้อไม่หนาเลย คือเวลาทาไปบนผิวแล้วอะไม่ได้มีความรู้สึกว่าเหนอะหนะคือซึมเข้าสู่ผิวได้ดีมาก แล้วรู้สึกได้เลยว่าผิวอะมีน้ำมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้คือสิ่งที่รู้สึกได้หลังจากใช้ครั้งแรกนะคะ หมดไปแล้วนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่แกมได้มาจากกล่อง L'occitane x beautyboxy นะคะ ทั้งหมดนี้มาในราคา 299 บาท แกมีความรู้สึกว่าแต่ละตัวที่เราได้มาเราไปหาซื้อไม่ได้ แล้วก็เป็นโอกาสดีมากๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าเฮ้ยเคยเห็นรีวิว แต่ว่าแบบไม่กล้าซื้อขนาดเต็ม ไม่รู้ว่าแพ้ไหมไม่รู้ว่าจะชอบไหมนะคะ อันนี้ก็คือเป็นโอกาสดีมากๆที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองผลิตภัณฑ์จาก L'occitane ในราคาหลักร้อยจาก beautyboxy นะคะ ลองไปดูกันได้เดี๋ยวแกมทิ้ง contact เขาไว้ให้ข้างล่างนะคะ หรือเพื่อนๆแบบ search หา IG beautyboxy ได้เลยใน Instagram นะคะนะใครมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับ beautyboxy x L'occitane นะคะ คอมเมนต์มาได้ข้างล่างนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบรีวิวกล่อง beautyboxy นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องน้องแกมด้วยนะคะ ส่วนวันนี้น้องแกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไง เราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ